ครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาดูข้อ 72 กันบ้างนะครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปบทต่อเนื่องของเขาสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้แหละ แต่ว่าไม่ยากมากครับทุกท่านครับ เราเตือนทุกท่านไว้เสมอนะครับว่าการเรียนวิชานี้เหมือนจิ๊กซอว์ฮะ ถ้าคุณได้บท 2 บท 3 คุณก็ง่าย ถ้าคุณได้บท 4 บทต่อไปคุณง่าย บทต่อไปเรียนรู้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำได้เลย และถ้าคุณได้บทต่อไปก็คือบทที่ 5 เพราะฉะนั้นแล้ว structure analysis ในบทที่ 6 นั้นก็ง่ายนะครับ การเขียน shear นะครับ การเขียน shear diagram การเขียน moment diagram ก็ง่ายนะครับ เป็นจิ๊กซอว์ครับทุกท่าน และจิ๊กซอว์พวกนี้นะไอตัวเลขที่เรากำลังคำนวณพวกนี้ครับ ที่เรากำลังคำนวณกันเนี่ยแรงลัพธ์นะครับโมเมนต์เกิดบริเวณจุดที่เราสนใจนี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเป็นยังไง ตัวเลขพวกนี้มีความหมายความสำคัญที่เราจะต้องเอาไปพิจารณาต่อในรายวิชาถัดไปนะครับ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่เราจะออกแบบวัสดุหรือว่าออกแบบโครงสร้าง โดยการใช้ตัวเลขแค่ไม่กี่บรรทัดนะครับ ดังนั้นยังไงก็ตาม แต่มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความรู้พวกนี้นะครับ ความรู้พวกนี้เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับวิชานี้นั่นเอง ทุกท่านครับ ข้อนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเอามาดูเพื่อไอตัวที่มันอันนี้ก็ไม่ยากมาก อ่านโจทย์ดูก่อนครับจำคำนี้ไว้ดีๆนะครับ ไอแผ่นเนี่ยนะครับ slab นะครับ slab นะครับ into the hoisted using the tree sling นะครับผมถูกเหนี่ยวรั้งด้วยสามเส้นนะครับสลิง3เส้น เขาให้คุณเนี่ยนะครับให้คุณเนี่ยแทนนะครับแทนแรงและก็ couple moment ของ point O นะครับ โดย FA เนี่ย is vertical แปลว่าดิ่งขึ้นด้านบน ดิ่งขึ้นข้างบนvertical นี่ทุกคนก็รู้แล้วล่ะว่า F1 เนี่ยมันคือ 6K แน่นอน ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ชี้ขึ้นด้านบน เหตุผลที่ผมมั่นใจเหลือเกินว่าท่านรู้แล้ว อันดับแรกคืออันนี้ข้อ 72ฮะและก็เราพูดถึง force vector ทุกครั้งเวลาขึ้น 3 มิติ 3 มิติมาเมื่อไหร่เขียน force vector ได้ทุกอย่างจบครับ ทุกอย่างจบ เราเอาอยู่ทุกอย่างควบคุมได้ ทุกท่านครับ เราก็บอกว่าการที่เราจะไอ replace สิ่งที่โจทย์บอกมานี่คือเราจะหา sigma F แล้วก็หา sigma moment ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยหาได้ง่าย ไอ้โมเมนต์ก็เกิดจาก R cos F เกิดจากแรงไหนบ้างล่ะก็บวกกันไป แต่ไอ้ตัวยากของเราก็คือความรู้พื้นฐานในสมัยก่อน คือเราต้องเขียน force vector ให้ได้ก่อน การเขียน force นะครับ vector force vector ได้ ก็จะทำให้เรานั้นง่าย ง่าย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 ในการคิด เพราะว่า 3 มิติ i บวก i j บวก j k บวก k 3 ตัวนี้คือการบวก force vector ที่ดีครับ มาดูที่ F1 F1 คุณจะใช้ตัวหนาหรือใส่หัวก็ได้นะครับ F1 กลายเป็น 6.00 กิโลนิวตัน ทิศชี้ขึ้นฮะ 6.00 เอา K ขึ้นมาก่อน 6.00 K กิโลนิวตันนะครับ ไปดูกันต่อครับ ไปดูที่ F2 F2 นี่เป็นข้อที่ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง เราบอกว่าเฮ้ยแรง F เนี่ยแรง F สามารถเขียนได้โดยขนาดของ F คูณอยู่กับ unit vector ไอ unit vector ข้อนี้สามารถหาได้โดยการแตกแรงลงไป แตกจากแกนเนี่ยลงไปในระนาบนะครับ ในระนาบ xy แล้วค่อยแตกจากระนาบ xy ไปหา x และก็ไปหา y ซึ่งตัวนี้น่าจะทำกันได้คล่องแล้วนะครับ เราก็บอกว่าแท้จริงแล้วไอ้ F2 ตัวนี้นะครับ F2 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 5 นะครับ 5 กิโลนิวตัน 5 กิโลนิวตันนี้ไปคูณอยู่กับอะไรล่ะ ก็ไปคูณอยู่กับไปขอดูก่อนนะครับว่า แตกแรง 5 กิโลนิวตัน แตกแรงลงมาก็กลายเป็น 5 นะครับ 5 กิโลนิวตัน cos 45 มุมตัวนี้เป็นมุม 30 นะครับ cos 45 แตกก็ไปอีก cos 30 จะออกมาในแกนบวก y ทันไหมครับ แตกลงมา cos 45 และก็ sin 30 เพราะว่าไกลมุม ขออนุญาตซูมหน่อยนะฮะ อย่าเพิ่งลายตานะครับ เดี๋ยวจะมองเห็นกันไม่ชัดนะครับ เราบอกว่าแตกลงมาได้แรงนี้นะครับ แตกลงมาได้แรงนี้ ถ้าเกิดไอ้ cos 45 cos 45 นะครับ มุม 45 และก็ไป cos 30 อีกที เราจะได้แรงตามแนวแกน y ต่อจากนั้น ถ้าเราแตกแรงลงมา 5 นะครับ cos 45 อีกที และแตกออกไปเป็น sin 30 เราจะได้แรงออกไปทางแนวแกน x แต่อย่าลืมตรงที่เรากำลังเน้นย้ำกันนักเน้นย้ำกันหนา คือพอแตกลงไปแกน x แล้วมันพุ่งเข้าไปในทางลบ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลบ i ทุกท่านครับ ผมเลยขออนุญาตเขียนกันต่อเลยนะครับว่า ไอ้ตัวนี้คือเป็นลบครับ ลบเท่าไหร่ ลบ cos 45 ตอนแตกแรงเข้ามา ผมดึง 5 ออกมาข้างนอกนะฮะ แล้วเราก็จะเขียนเพียงแค่สิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ unit vector นะครับ แล้วก็เอาละ sin 30 ไกลมุม i ครับ ใส่หัวเล็กน้อย บางคนก็ผม บางทีผมก็เขียน บางทีผมก็ไม่เขียนนะครับ เดี๋ยวโดนนะครับ <laughs> ไปบวกกันต่อครับ แล้วก็บวกกับ cos 45 ครับ และก็ cos 30 นะครับ ก็คือ j และก็ไปบวกกับ sin 45 k ครับทิศชี้ขึ้น ใส่วงเล็บให้เรียบร้อย กดเครื่องคิดเลขแล้วก็คูณเขาครับ คูณเข้าไป คูณออกมาทุกท่านก็จะได้ว่ามันจะออกมาเป็นลบ 1.768 i ครับ แล้วก็ไปบวกครับ 3.062 j ฮะ แล้วก็บวกครับ 3.536 k ครับ และก็ออกมาหน่วยครับหน่วยฮะหน่วยนะครับ อย่าลืมหน่วยนะครับว่าเป็นกิโลนิวตัน เป็นกิโลนิวตัน โอเคครับ พอคราวนี้ไปดู F2 นี่น่าจะโอเคแล้วไปดู F3 ดีกว่าครับ F3 นี่ง่ายเลย เราบอกว่าเราสามารถเขียน unit vector ถ้าเป็นแกน x ก็ cos alpha เป็นแกน y ก็ cos beta เป็นแกน z ก็ cos gamma ได้เลย โดยข้อแม้ก็คือว่าครับ ข้อแม้ก็คือว่า ไอ้มุมที่เกิดขึ้นนี้นะครับ มุมที่เกิดขึ้นนี้ จะต้องทำไอ้แรงเนี่ย แรงเนี่ย มุมเนี่ย แรงกับมุมเนี่ย จะต้องทำกันเป็นในลักษณะแรงกับแกนทางด้านบวก แรงกับแกนทางด้านบวก และก็แรงกับแกนทางด้านบวก เราสามารถใส่ cos ได้เลยนะครับ เราสามารถใส่เป็น cos ได้เลย ดังนั้นเราก็เลยบอกว่าอันนี้เป็น 4 กิโลนิวตันครับ ออกมาก็กลายเป็น cos 60i บวก cos 60j และก็บวก cos 45k ได้เลย cos 45k ได้เลย เห็นไหมฮะ แนวบวกใส่ cos ครับ แนวบวกใส่ cos แนวบวกใส่ cos นะครับ 60 มาจากอัลฟาครับ 60 มาจากเบต้าครับทำกับแกน y และก็ 45 ครับทำกับแกน z นะครับ ก็ใส่ cos แค่นั้นเอง เสร็จปั๊บก็กดเครื่องคิดเลขออกมาก็แล้วแต่ความสามารถในการกดแล้วล่ะครับ ออกมาก็กลายเป็น 2.00i ครับ และก็ไปบวก 2.00j ฮะ และก็บวก 2.828 นะครับ k ครับ กิโลนิวตัน ทุกท่านครับ ถ้าคนไหนยังทำไม่ได้แสดงว่าตัวนี้มีปัญหาแล้วนะครับ มีปัญหาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ การเขียน force vector ไม่ได้มีปัญหาอย่างยิ่งนะครับ มีปัญหาอย่างยิ่งสำหรับการทำแก้ปัญหาในต่อๆไปนะครับ ดังนั้นกลับไปทวนให้กันหน่อยนิดนึงนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดคือกลับไปนะครับ กลับไปเพิ่มวิวให้เรานิดนึงสำหรับ force vector ถึงตัวหนังสือจะขี้เหร่บ้าง เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะกลับไปแก้ไขให้เนาะคิดว่าจะมีไหมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ โอเคละแล้วไป FR ครับ FR มีค่าเท่ากับ sigma F เหมือนเดิมละครับ ก็คือเอา F1 ฮะ F1 ไปบวกกันกับ F2 แล้วก็ไปบวกกันกับ F3 ครับ F1 บวก F2 บวก F3 เสร็จปั๊บเราก็บอกว่าถ้าทุกท่านบวกกันได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะฮะ I บวก I J บวก J K บวก K ครับทุกท่าน เอาละนะครับ อ่ะ I นะครับ I ก็มีแค่นี้นะครับ J นะครับก็มีแค่นี้ครับ ส่วน K ก็มีเยอะหน่อยนะครับ K มีเยอะหน่อยมีอยู่ 3 ตัว รวมกันก็น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ I บวก IJ บวก JK บวก K เอาละทุกท่านจะได้ออกมามัน9นาทีแล้วนะครับลองทำดูหน่อยนะครับไหนๆก็เสียเวลามาดูแล้วนะครับ ลองทำดูสักหน่อยครับทุกท่าน มันก็จะได้ออกมาเป็นครับ 0 0.2321 นะครับ บวก 5.06 นะครับ J และก็ไปบวกกับ 12.4 K นะครับ กิโลนิวตัน ลองดูก่อนนะครับ ลองดูนะครับ เก็บ concept นะครับ <laughs> เราเก็บ concept ไอตัวเครื่องตัวคิดเลขเนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีปัญหา และก็ต้องพยายามคิดให้ได้นะครับ พยายามคิดก่อนจะไปเข้าห้องสอบหรือไปก่อนทำ quiz หรือว่าแก้ปัญหาอะไรก็ตาม เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดเองทำเองนะครับ แล้วก็ได้ไม่มี reference ให้ดูว่าคำตอบของเราถูกต้องหรือเปล่า เราต้องทำจนเรามั่นใจและเราชัวร์ในตัวเลขของเรานะครับ ก็ต้องทำให้เยอะพอสมควร เอาล่ะครับ แน่นอนครับตัวต่อมาก็เลยบอกว่า ดังนั้นก็ตัว sigma moment และการโมเมนต์ R รอบจุด O ซึ่งมันจะเกิดแค่ 2 ตัวครับ เนื่องจากเราไปคิดที่จุด O F3 นั้นทุกท่านก็เห็นแล้วว่าไอตัว F3 นั้นเป็นแรงที่ผ่านจุด O เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแรงที่ผ่านจุด O มันก็ไม่เกิดโมเมนต์ เมื่อไม่เกิดโมเมนต์ก็แสดงว่ามีแค่ 2 ตัวที่ก่อให้เกิดโมเมนต์ นั่นก็คือ R1 ไป cross กันกับ F1 แล้วก็ไปบวกกับ R2 แล้วก็ไป cross กันกับ F2 ย้ำอีกทีว่าทุกท่านครับ เราอย่าหาทำนะครับในการสลับกันระหว่าง R กับ F R กับ F นั้นสลับกันไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย เนื่องจากเป็น cross product นอกจากนั้นยังไม่พอเราจะต้องเขียน R ให้ถูก R จะต้องเขียนคือจุดปลาย จุดปลาย พิกัดจุดปลาย ลบพิกัดจุดต้น I J K ข้อนี้ดีอย่างหนึ่งคือจุดต้นนะครับเป็นจุด 000 เมื่อเป็นจุด 000 เราสามารถเอาพิกัดจุดปลายมาเขียนเป็นเวกเตอร์ R ได้เลย จากการจำได้ เพราะจุดปลายเป็นอะไรก็ตามลบด้วย0มันก็จะได้ค่าของตัวมันเอง โอเคนะครับ ดังนั้นไอ R ตัวนี้ของเป็น R R2 และ R ตัวนี้เป็น R ของ F1 ผมขออนุญาตใช้ R ของ F1 นั้นพุ่งจากนะครับ0ไปถึงแนวนี้ เหตุผลง่ายๆ เพราะเราสามารถลาก R จากจุดที่เราต้องการ take moment นั้นไปถึง line of action ของแรงใดๆก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือก R ที่เราสามารถคิดง่ายๆ สบายๆนะครับ อย่างเช่นพิกัดตรงนี้เป็นพิกัดที่ออกมาจากแกน x นั้น 2 แล้วก็พุ่งไปแกน y นั้นบวก 6 เลยกลายเป็นครับพิกัดออกมากลายเป็น 2 6 แล้วก็ 0 จุดต้นก็คือ 0 0 0 ดังนั้น R1 ของเราออกมาเลยกลายเป็นจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายลบจุดต้น จุดปลายลบจุดต้น เหลือเพียง 2i บวก 6j ไปดูกันที่ R1 กันครับ R2 อันนี้ R1 ได้แล้ว ไปดูที่ R2 ครับ พิกัดตัวนี้นั้นอยู่ในแกน x มีแค่ x อย่างเดียว วิ่งออกไปทางแกน x บวก 4 เลยกลายเป็น 4 0 0 ดังนั้น R2 ของเราเลยกลายเป็น 4i นะครับ R2 ของเราเลยกลายเป็น 4i หน่วยเป็นเมตรนะ หน่วยเป็นเมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตร โอเคเขียนให้หน่อยละกัน เมตรครับ แล้วก็หน่วยเป็นเมตร เวลาเขียนหน่วยย้ำไว้อีกทีนะครับ เผื่อเอามาเช็คกันคำตอบในหน่วยสำคัญมากนะครับ แม้ว่าจะเป็นการเซตเครื่องมือเซตอะไรเนี่ย มันก็จะมีช่วงหน่วยที่เครื่องมือของเราแม่นนะครับผม อันนี้เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ เดี๋ยวไปอะไรที่มันสูงขึ้น แล้วก็ต้องไปใช้เครื่องมือในการเช็คไปอะไรเนี่ย ต้องหน่วยนี่สำคัญนะครับ มันเป็น sense แล้วล่ะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยของพวกนี้มันจะกลายเป็น sense นะครับ ก็สบายสบาย โอเคครับ เราก็ไปเริ่มกันต่อว่าไอ้โมเมนต์ตัวนี้ผมก็เริ่มเลย ผมก็ใส่ไปก่อนเลยว่า ijk ijk แน่นอนฮะ เนื่องจากตัวเลขมันเยอะเราก็จะไม่คิดให้ดูเราจะเขียนแค่ ijk ซึ่งผมคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะสำหรับพวกเราเขียนแค่นี้นะครับ ก็ แล้วก็เช็คคำตอบกัน น่าจะง่ายๆ สบายๆ โอเคล่ะผม R ครับ ผมขอเป็น R1 ก่อนละกันก็เป็น 260 F1 ครับทุกท่านครับ F1 นี่เราบอกมาคือ 006ทำไหมฮะ 006 ไปที่ R2 ฮะ R2 คือ 400 ครับ F2 นะครับ คือลบ 1.768 ครับ ลบ 1.768 เขียนน้อยกว่าลงนี้นิดหนึ่งนะครับ ลบ 1.768 ครับ แล้วก็ 3.062 ครับ แล้วก็ 3.53 3.5 นะครับ 3.536K และก็ปิดครับ และก็ปิด ประมาณนี้นะครับ คิดประมาณนี้คุณขึ้นเป็นลบคุณลงเป็นบวก อันนี้ต้องชัดนะครับ ต้องชัดแล้ว ผมว่าเราผ่านแมทมาหลายตัวแล้วก่อนจะถึงตัวนี้ โอเคนะครับ เนื่องจากมันเป็นคลิปวิดีโอที่อัดในโลกออนไลน์นะครับ ทุกท่านครับ ผมก็จะทำให้คลิปมันไม่ยาวมากเนาะ จะไม่เหมือนคอร์ส จะไม่เหมือนการสดเท่าไหร่ เรียนสดเนี่ยเราจะรอท่านสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าก็ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้คำตอบไปเลย ท่านกดหยุด stop แล้วก็คุณขึ้นไปลบคุณลงเป็นบวกให้ได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหา โอเคครับเลยได้ออกมาเป็น 36.0 I ครับลบ 26.1 J ครับแล้วก็บวกกับ 12.2 K ใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับหน่วยออกมาเป็นนิวตันเมตรครับทุกท่าน ครับข้อนี้ก็สบายๆครับชิวๆนะครับสบายๆชิวๆก็เหมือนเดิมละครับทุกท่านทำกันค่อยๆไปเดี๋ยวเราไปดูบทต่อจากเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งเราจะไปย้ายแรงไปไว้จุดจุดหนึ่งนะครับที่เราสนใจและก็เป็นจุดที่ ไม่มีโมเมนต์นะครับหรือว่าแรงสามารถเป็นตัวแทนนะครับของทุกๆแรงได้หมดอาจจะพูดยังไงดีไปดูต่อกันดีกว่าครับผมข้อ72ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ตะลุยโจทย์อีก 3-4 ข้อนะครับและจะได้ไป distribution load กันและเจอกันนะครับสวัสดีครับ